มาดูในส่วนของการสร้างความร่วมมือของสื่อไทยสู่เวทีโลกนะคะ กรมประชาสัมพันธ์ค่ะได้ชูบทบาทสื่อไทยในเวที หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ดันแนวคิดภูมิปัญญาเอเชียนะคะ ประสานความร่วมมือสื่อเอเชียตะวันออกกลางค่ะ กรมประชาสัมพันธ์ในนามสื่อภาครัฐของประเทศไทย ได้รับเชิญจากหนังสือพิมพ์ People's Daily สาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าร่วมการประชุมความร่วมมือสื่อระดับนานาชาติ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง และการประชุมความร่วมมือสื่ออาเซียนบวกสาม ครั้งที่ สิบเอ็ด จัดโดยหนังสือพิมพ์ People's Daily ณ นครคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีผู้แทนสื่อกว่า สองร้อย คนจาก แปดสิบเจ็ด ประเทศเข้าร่วมนางสุฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นผู้แทนหนึ่งเดียวจากประเทศสมาชิกอาเซียน ที่ได้รับเชิญขึ้นเวทีผู้บริหารระดับสูง แสดงวิสัยทัศน์ เพื่อสะท้อนความน่าเชื่อถือบทบาทของสื่อไทย ในเวทีระดับโลก สร้างความเข้าใจระหว่างประเทศ สะท้อนมิตรภาพและความร่วมมือที่ยั่งยืน และกระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน
โอกาสเดียวกันคณะผู้แทนไทยได้เข้าพบปะหารือทวิภาคีกับนายหยูเชี่ยวเหลียง ประธาน People's Daily ซึ่งย้ำถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของไทย พร้อมเผยว่าการที่จีนตัดสินใจตั้งสำนักงานในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นหนึ่งในหกแห่งจากทั่วโลก เป็นการแสดงถึงความร่วมมืออย่างแนบแน่นระหว่างไทยจีน โดยผลสำเร็จจากการพบกันในครั้งนี้ ส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันในการยกระดับความร่วมมือ เดินหน้าสู่การลงนามบันทึกบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ในเร็วๆนี้ เพื่อผลิตและแลกเปลี่ยนข่าวสารคุณภาพระหว่างกัน ตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคสื่อในยุคดิจิทัล และรับมือกับความท้าทายการต่อสู้กับข่าวปลอมในภูมิภาคเอเชีย นอกจากนั้นครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ยังได้แสดงวิสัยทัศน์ในเวทีอาเซียนบวกสาม ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นถึงพลังความร่วมมือด้านสื่อที่เชื่อมโยงประชาชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออก พร้อมผลักดันภูมิภูมิปัญญาเอเชีย หรือว่าอาเซียนวิสดอม เรื่องความเป็นหนึ่งเดียว และการเคารพซึ่งกันและกัน ให้กลายเป็นโมเดลในการพัฒนาระดับโลก ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันของมวลมนุษยชาติของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
จากการประชุมครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเวทีสื่อภาครัฐจากกรมประชาสัมพันธ์ได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์และนำเสนอบทบาทสื่อชั้นนำของประเทศ แต่ยังเป็นเวทีที่ช่วยสร้างเครือข่าย ขยายความร่วมมือกับสื่อชั้นนำจากนานาประเทศทั่วโลก ตามรายทาง หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง โดยเฉพาะสื่อจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง ตลอดจนสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือของสื่อไทยในเวทีโลกค่ะ